รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รสชาติแบบนี้เลย หอม หวานมันอร่อย <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้เก๋ไอศครีมกะทิสดนะครับ จะพามากิน ไอศครีมนะครับไอศครีมวันนี้ เราจะสั่งเขาก่อน เราต้องสั่งออเดอร์เขาก่อน ขอออเดอร์นะครับออเดอร์ไอศครีม เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับไปโรยหน้าก่อนครับวันนี้เก๋ไอศครีมกะทิสดแซ่บเวอร์นะครับจะพามากินไอศครีมนะครับ อันนี้ถ้วยสวยๆนะครับเรามีใส่ลูกชิปกับ วุ้นมะพร้าวนี่วุ้นมะพร้าวนะครับลูกชิป โอ้ชี้ผิดชี้ถูก <laughs> นะมาครับมาครับเพื่อนๆลอง มากินกันครับ หวานมันหอมอร่อย กินแบบนี้ผมนึกถึงตอนสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนนะ ไอศครีมที่ผมขายอยู่ มันเป็นไอศครีมกะทิโบราณเนาะ <coughs> แค่ตั้งชื่อให้มันแปลกๆเฉยๆสมัยก่อนนะครับ95 บาท ถ้าเพื่อนๆทุกคนเคยจำได้นะครับ รถไอศครีมสมัยก่อนเนี่ยเขาจอดไหนเนี่ยเขาไปขายที่ไหนเนี่ยเขาจะจอดตรงนั้นเลยนะ จอดแล้วเขาให้กินจนหมด นะครับแล้วเขาไปต่อ บางเจ้าก็ ให้กินจน ให้จอดหนึ่งจุดแล้วก็กินแล้วก็เดี๋ยวเขาจะขี่วนมาเก็บถ้วยถ้วยสมัยก่อนเป็นถ้วยสแตนเลสถ้วยเงินนะครับที่ มีตูดวางมีตูดแหลมๆตรงนี้โผล่มาแล้วก็จะเป็นถ้วยนะ เขาเรียกถ้วยเงินไหมสแตนเลสเนาะ มันได้ feel ตรงนั้นมากเลยนะครับถ้าครับใคร ที่อายุ เกิด 90 นะครับยุค 90 นะ เราจะเคยกิน เขาไม่ต่อพ่วงนะครับมอไซค์อ่ะ บางเจ้าเขาใช้ รถดันเอา บางเจ้าเนี่ยเขาต่อแบบเอาไว้ข้างหลังมอไซค์แค่คันเดียว แล้วเขามาท้ายนะครับ มาท้ายแล้วเขาก็ไปเล่ขายแล้ว <coughs> มีที่เก็บแก้วมีขนมปัง นะครับ แล้วจอดตรงไหนเขาก็จอดนานมาก กินจนเสร็จอะบางเจ้าจะไป ก็5 บาท รสชาติแบบนี้เลยหอม หวานมันอร่อย วุ้นมะพร้าว หอม นี่คือวุ้นมะพร้าวนะครับ แล้วก็มีลูกชิป ปนกัน ตอนเป็นเด็กแบบผมกินแล้วผมชอบคนอย่างเงี้ย คนแล้วมันเข้ากันแล้วก็มากิน ลูกชิป สมัยก่อนก็เรียก ลูกจาก ลูกจาก กินแบบนี้นะมันต้องมีข้าวเหนียวมูน ตอนเขาทำเหนียวมูนอร่อยมาก สมัยก่อนผมเรียนนะครับ ผมซื้อไอศกรีมอะ เป็นขนมปังกินกับข้าวเหนียว5 บาท กินอร่อยมากนะครับยุคประหยัดเลย สมัยก่อนมัน5 บาท ได้เยอะมากนะ เคยเห็นขนมปังแบบยาวๆไหมครับอันละบาท เอา <laughs> มันกึกกึกเดียว อร่อยยันคำสุดท้ายนะครับ แซ่บเวอร์ <coughs> เก๋ไอศครีมกะทิสดนะครับก็ขอฝากช่องด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ